อรุณสวัสดิ์เช้านี้ครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกับ Sunday Coffee นะครับ คลิปพูดคุยเบาๆ ไม่เน้นสาระเท่าไหร่ แต่สัปดาห์ก่อนบอกเลยว่าสาระแน่นมากแน่นจนคนพูดเนี่ย ก็เวียนหัวนะครับ ตัดอยู่ สี่ วันน่ะ แต่ ยังมีความภูมิใจที่ว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามกันอยู่มาคอมเมนต์คือ เฮ้ยขอบคุณนะครับได้แรงบันดาลใจ ขอบคุณที่เราแชร์แนวคิดนะครับ จริงๆสิ่งที่เราเล่าออกไปเนี่ย มีคนเนี่ยสักหนึ่งคนที่ที่ได้ประโยชน์ไปเนี่ยผมมันก็ดีใจมากแล้วนะครับ แต่คลิปที่แล้วเชื่อว่าคงจะมีคนได้ประโยชน์ ดึงไปใช้อาจจะไม่ทั้งหมดอาจจะเป็นบางส่วนเนี่ยก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปและคงจะสร้างความสุข ตามล่าหาฝันของตัวเองหรือว่าคนที่เรารักได้ เล่าไปเล่ามานะครับ เหมือนมีสาระอีกแล้ว เอาไปปฏิบัติภารกิจวันนี้ในฐานะคุณพ่อกันก่อนดีกว่าไปเบรกแป๊บ ส่วนวันนี้นะครับเรามาปฏิบัติภารกิจนะฮะให้ลูกสาวโดย โน้ตบุ๊กของลูกสาวนะครับ ใส่กระเป๋าเป้ไว้แล้วก็ นมหกในกระเป๋าทั้งกล่องเลยนะครับ กลับบ้านมาน่ะหน้าเสียเลย ก็ตอนนี้คอมเปิดไม่ติดนะครับ ก็เลยแวะมาที่ฟอร์จูน นำมาเข้าสู่บริการนะครับ ให้ช่างเช็คดู ไม่รู้โดนอะไรบ้าง มาแล้วมาแล้วมาแล้วหันกล้องมาแล้ว เอาเอาก่อนเอาก่อน ใช่ไหม
เป็นแนะนำอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าต่อให้ซ่อมไปเราก็ไม่ชัวร์ว่ามันระเหยไปถึงตัวไหนบ้างอะค่ะบางทีมองไม่เห็น
ถ้าซ่อมมันแพงไหมครับ
ถ้าซ่อมต้องเสนอเป็นรายตัวไปเมนบอร์ดตัวเดียวก็หลักหมื่นแล้วอะค่ะ
อ๋อ เบื้องต้นนะครับ นมเต็มเครื่องแล้วก็นิสัยลูกสาวเนี่ยเวลาเอาคอมใส่เป้เขาจะไม่ได้ turn off เขาจะไม่ shutdown เขาจะปิดฝาแล้วก็ใส่เข้าไป ก็คุณพนักงานก็น่ารักมากๆนะครับ ตรวจสอบให้แล้วก็บอกว่าอืมคุณลูกค้าคะ ซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าค่ะ เพราะว่า คงจะหลายหมื่นอยู่เพราะว่าเขาบอกว่าบอร์ดเมนบอร์ดน่าจะช็อตเมนบอร์ดก็เป็นหมื่นแล้วครับ ตัวนี้มัน สองหมื่นกว่าบาทเอง ฉะนั้นภารกิจนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ จากเอาคอมลูกมาซ่อมเป็นซื้อคอมใหม่ หลังจากวนเวียนมานะครับ สองสามเจ้า ไม่เยอะหรอกเจ้าสองเจ้าเอง เดินดูมาดูมาแล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจ รุ่นเดิม ไม่ใช่รุ่นเดิมสิยี่ห้อเดิม แล้วก็เป็น Ryzen เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีเขียวหรือน้ำเงินไม่รู้ แต่เป็นสีน้ำทะเลอะ ส่วนของเดิมเนี่ย หลังจากที่ศูนย์บริการบอกว่าซ่อมไม่คุ้มแล้วเนี่ยก็ แวะไปอีกร้านหนึ่งนะครับ ให้เขาช่วยดูให้ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาลองรื้อดูให้แล้วกัน แล้วก็ เสนอราคาพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าจะซ่อมหรือจะทิ้ง ก็ แทนที่เราจะทิ้งเลยนะครับก็ลองให้เขารื้อดูก่อนผมก็บอกเขาว่าลองรื้อดูแล้วกันมีค่าบริการก็แจ้งผม เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดมันซ่อมไม่ได้จริงไม่คุ้มจริงไม่มีค่าบริการ ก็อ่ะทิ้งเครื่องไว้ลองนะครับแล้วก็เยอะๆกันนี้แหละก็เลยแวะมาดู ร้านสปีดคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งก็เป็นร้านเก่าแก่เนาะ ก็ผมก็ใช้บริการร้านนี้มาค่อนข้างบ่อยนะครับเดินมาตอนแรกไม่รู้นะว่าร้านสปีดคอมพิวเตอร์เพราะว่าข้างหน้าเขียนว่า Intel เดินไปเดินมาอ๋อร้านเดียวกันไว้ก็จบกันที่ Acer อีกหนึ่งตัวนะครับราคาไม่แพงนะ สองหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ที่จะเป็นโปรโมชั่นของ Intel Core ไอ ห้า ถ้าเป็นเอ่อ Ryzen เนี่ยไม่มีโปรเป็นสองสองเก้าใช่ไหมพี่ อ่ะ ส่วนมื้อเที่ยงนะครับเวลามาที่ฟอร์จูนเนี่ย ชอบลงมาที่ชั้นใต้ดินนะครับกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับเอ่อ บุรพาภิรมย์นะฮะเป็นเจ้าที่ผมกินบ่อยมากๆเวลามาฟอร์จูนเรียกว่าทุกครั้งที่มาที่เนี่ยก็ต้องกินนะ เราเนี่ยหิวมาก นะครับไม่ได้ถ่ายแต่ว่า before and after นะครับอาหารมาเสิร์ฟแล้วหน้าตาสวยงามขนาดไหนนะครับไม่ได้ถ่ายหิวมันถึงก็จ้วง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  กินไม่ได้ครึ่งชามนะครับนึกขึ้นได้ว่าตุ้ยลืมเล่าให้ฟังว่าเรากินอะไร กลับมาถึงสตูดิโอเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจเป็นคุณพ่อวันนี้นะครับกับการเอาคอมไปทำเอาคอมไปทำเนี่ยมีเรื่องมาเล่าอีกแล้วเนาะมีเรื่องที่เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หรือวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า พอคอมมันเลอะนมเนี่ยเรารู้เลยว่าประกันขาดแน่นอนนะครับเราก็เลย ตรงไปเนี่ยไม่ได้ไปสุด Acer เราตรงไปร้านซ่อมคอม เริ่มแรกไปชั้นสามก่อนที่ผมเคยเอาคอมไปโมไปเปลี่ยน เอส เอส ดี นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็บริการดีนะแต่คราวนี้ไปเนี่ยสงสัยไปไม่ได้ดูฤกษ์ ไปถึงปุ๊บพี่แกนั่งเล่นเกมอยู่นั่งตีป้อมอยู่ป้าป้าป้าแล้วก็เดินไป โทษนะครับเอาคอมมาซ่อม เป็นไรพี่อ๋อเดี๋ยวนะไม่เหมือน เป็นไรพี่ อ๋อมันมันโดนนมอะครับอาจจะเปียกแล้วไม่รู้ช็อตหรือเปล่าเพราะว่าลูกสาวก็เล่าเล่าไปเนี่ยแต่อ๋อพี่พี่วางเลยพี่วางเลยเอ้ยแม่งแม่งผมก็ไปชะโงกดูตีป้อมเลยวะปุ๊บปุ๊บออกแม่งตายวางปุ๊บ เอามาวางดูต้องทิ้งเครื่องไว้นะพี่อ๋อทราบครับเพราะว่าเปียกน้ำมาผมต้องทิ้งเครื่องอยู่นั่นแหละครับครับครับ กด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  เออพี่เดี๋ยวพี่จดเบอร์จดอะไรไว้นะอ่าจดเสร็จยื่นให้แกแกก็วางมาข้างๆขึ้นแล้วก็ตีป้อมผมก็ยืน ยืนดูเขาตีป้อมกับคอมเรา ตีตีตีปุ๊บโอ้แม่งชนะรอ reboot แล้วลุก ไขน็อตหนึ่งตัวเฮ้ย ตีต่อตีตีเตตีตีปุ๊บปุ๊บน็อตตัวที่สองปุ๊บตีตีตีประมาณสักเจ็ดถึงแปดนาทีครับถอดน็อตได้สองตัวแล้วหมดจะตีป้อมอยู่เราก็เลยแบบอึดอัดอะ โทษนะครับไม่ทราบว่างซ่อมหรือเปล่าเฮ้ยคุณคอมโดนน้ำมามันนอนกันเลยไม่ได้หรอกมันต้องทิ้งไว้ อ๋อทราบครับว่าต้องทิ้งไว้แต่ว่าคือไม่เปิดดูหน่อยหรอโอ้เดี๋ยวผมว่าผมเปิดให้
Oh, hell no!
อย่างนี้ดีไหมครับเดี๋ยวเออผมเอากลับดีกว่าเออคุณเอากลับไปดีกว่าคุณใจร้อนงี้ไม่ได้หรอกมันต้องทิ้งไว้ทำ เออเออผมกรอบคืนให้แล้วแม่ก็ใส่น็อตไปตัวหนึ่งไว้อีกตัวหนึ่งไม่ได้ใส่แล้วก็ยื่นคืนมาเออโทษนะครับน็อตยังใส่ไม่ครบอ๋อ ใส่น็อตเสร็จแล้วก็ตีป้อมต่อ เดินถือคอออกมาด้วยความงงงวย อ่ะอาจจะเป็นแค่ร้านเดียวไม่เป็นไรเราไปหาร้านอื่นๆร้านที่ซ่อมคอมในฟอร์จูนมีเยอะมาก เดินไปอีกร้านหนึ่งร้านดูดีเลยมีห้องกระจกที่เอาช่างเอาไว้ซ่อมแล้วข้างหน้ามีเคาน์เตอร์รับซ่อม โทษนะครับเออรับซ่อมคอมไหมครับโยนให้เขาดูอ๋อแป๊บนึงนะเรียกเรียกช่างในห้องออกมาปุ๊บ ดูดูเสร็จ เป็นไรอ่ะอ๋อมันโดนเลอะนมครับอ๋อแบรนด์นี้ไม่ได้ซ่อมคืนมารับคืนมาก็งงๆรับเครื่องไปหมุนสองรอบต้องเห็นแบรนด์แล้วดิ สงสัยไม่อยากซ่อมเครื่องช็อตก็ไม่ว่ากันมันต้องบอกว่าเครื่องที่เลอะนมอ่ะแม่งซ่อมไม่ง่ายเพราะว่านมมัน พอมันแห้งมันข้างมันมันเหนียวแล้วมันเหม็นมันโอ้โหมันเยอะเข้าใจ ก็ไม่ได้ expect อะไรมากนักแต่ก็คือลองเดินดู เดินไป สามสี่ ร้านน่ะไม่มีใครรับซ่อมเว้ยจนไปร้านที่ห้า อีกร้านหนึ่งชั้นสี่เข้าไปทำ เอ้คุณซื้อนานยังเนี่ยอ๋อซื้อไม่ถึงปีพี่แต่ว่าผมว่าประกันขาดแล้วว่ามันโดนน้ำเอ้ยคุณไปเช็คก่อนว่ามันมี ประกันอุบัติเหตุหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาชอบขายประกันอุบัติเหตุกันคุณซื้อมาหรือเปล่า เฮ้ยจำไม่ได้ว่าซื้อหรือเปล่านี่คุณเนี่ยศูนย์ acer อยู่เนี่ยคุณเดินไปนะแล้วซ้ายเนี่ยถึงแล้วข้างๆเนี่ย อ๋อขอบคุณมากเลยครับแล้วก็หยิบเครื่องเดินออกมาด้วยความอิ่มเอมใจว่าเออเนี่ยเป็นช่างที่เราคุ้นเคยแบบแบบเนี้ย มันเรียกว่าปกติ แล้วก็เรื่องราวก็ตามนั่นแหละครับที่เล่ามาเมื่อตอนต้นแต่อยากจะเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยแบบเนี้ย แล้วถ้าวันหนึ่งพวกคุณบอกว่าเออเนี่ย ตึกที่เป็นพวกไอทีไม่มีคนเดินแล้วอาชีพมันจะหมดแล้วเนี่ย เออกลับมาคิดนิดนึงครับว่า พวกคุณทำตัวโอเคแล้วหรือยัง ร้านดีๆมีเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเผอิญผมเดินไปไม่ทั่ว เดินอยู่วนๆแถวๆบันไดเลื่อนไขว้อย่างเงี้ยอยู่แถวๆนั้นไอโซนอีกโซนนึงที่มีร้านเยอะๆแถวๆที่เป็น ตัวแทน เอส ที เอ็ม แถวๆนั้นน่ะจะมีอีก สองสาม ร้านที่น่ารักมากๆเหมือนกันเคยไปทำ ไม่ได้ไปแหละเผอิญไปเข้า acer แล้วก็เลยกลับมาร้านพี่คนนี้แหละที่เขาบอกว่าให้ไปเช็คประกันอุบัติเหตุก่อนสุดท้ายเนี่ยก็ซื้อคอมใหม่อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็เอาเครื่องเนี่ยทิ้งไว้ซ่อมร้านพี่เขาร้านอย่างนี้สิที่ผมว่ามันโอเคมากๆกับงานบริการโดยเฉพาะงานช่างไม่ว่าจะเป็นซ่อมคอมซ่อมมือถือซ่อมซ่อมรถซ่อมภายในซ่อมปุ่ม ที่คุยกับลูกค้าแล้วให้ option แล้วก็คือ take action เลยอ่ะหยิบขึ้นมาดูเปิดฝาดูซิเออเฮ้ยหรือว่าถ้าไม่ว่าคิวเยอะจริงๆเนี่ยไม่ว่ากันไม่ใช่นั่งเล่นเกมเปล่า นั่นแหละครับเบาๆกับวันอาทิตย์นะครับที่พยายามจะไม่มีสาระนะครับส่วน อาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีคลิปนะครับปิดจบ อี เก้าสิบ นะครับปั้นเสร็จแล้วเนี่ยจัดทรงแบบไหน ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปซื้อรถมาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สิบ ห้าสองศูนย์ ดี ปีสิบเอ็ดนะครับใครที่สนใจหรือมีรุ่นนี้อยู่เตรียมชมคลิปครับวันก่อนนะเอาเข้าอู่ไปซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับรอดูว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ ก็น่าจะเสร็จเร็วๆนี้นะครับติดตามชมกันไว้คันนี้ตั้งใจมากเพราะว่าตั้งใจหารถมาเยอะ ใครที่ดูตัว ห้าสองห้า ดี มาจะจำได้ว่าผมบอกว่าเฮ้ยผมตั้งใจหารถมาเยอะนะแสนเจ็ดแสนห้าอะไรอย่างเงี้ยมาทำให้ดูว่า รถมาเยอะ และปีเยอะนะหารต่อปีเนี่ยอยู่ในช่วง สองหมื่น โลนั้นผมมองว่า ไม่ได้น่ากลัวจะเอามาซ่อมให้ดูงวดนี้ ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ย สองแสน โลนะครับประมาณ แสนเก้าเก้าแปด มาดูกันว่ามันจะต้องซ่อมอะไรบ้างครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ส่วนวันนี้นะครับขอตัวไป set up คอมพิวเตอร์ให้ลูกสาวก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี bye